นี่คือร้านก๋วยจั๊บเส้นสดเจ๊ต๊อกตำนานเบตงกว่า 40 ปีมาเปิดที่หาดใหญ่แล้ว มีทั้งชาตุยฮอกบิงซูชาตุยและเมนูอื่นๆอีกเพียบเลย วันนี้เราพาเพื่อนๆมาที่ร้านเปิดใหม่ชื่อร้านเถ้าแก่นะ ใครเป็นสายก๋วยจั๊บเราบอกเลยว่าต้องมาลิ้มลอง เขามีทั้งก๋วยจั๊บหมูและก๋วยจั๊บไก่เลยนะ ตัวน้ำซุปของเขามีความหอมกลมกล่อมเป็นเอกลักษณ์ ชามที่เราสั่งมาคือก๋วยจั๊บรวมพล ใช้คำว่าเครื่องแน่นราคาไม่แรงเลย ชามนี้มีทั้งหมูกรอบหมูย่างและไก่ พริกขั่วและพริกน้ำส้มของเขาก็คือทำเอง ตัวเส้นก๋วยจั๊บของเขาเป็นเส้นสดนะ รสชาติคือมีความหอมกลมกล่อมและเข้มข้น มาต่อกันอีกชามกับหมี่เหลืองแห้งสไตล์เบตง เขาจะคลุกเคล้าซอสให้เคลือบเส้นแบบนี้เลย เสิร์ฟทั้งหมูย่างและหมูกรอบมาแบบเต็มๆชาม เอาเป็นว่าใครอยากกินบะหมี่เหลืองแห้งสไตล์เบตงเครื่องแน่นๆแบบนี้ต้องจัดแล้วฮะ ส่วนใครเป็นสายข้าวที่นี่ก็มีข้าวหมูกรอบชิ้นโตๆแบบนี้ให้จัดด้วย ราดน้ำฉ่ำๆตามด้วยพริกน้ำส้มบอกเลยว่า the best หรือจะสั่งเป็นกรือโป๊ะทอดก็กินเล่นกันเพลินๆได้เลย ส่วนใครเป็นสายหวานปังหนึบเนยถังทองนูเทลล่าก็ฟินได้ไม่แพ้กัน ไส้แน่นหนึบๆกินเพลิน และช่วงอากาศร้อนๆแบบนี้ก็ต้องคลายร้อนด้วยบิงซูชาตุยกันเลย ไซส์นี้คือบิงซูชาตุยถ้วยเล็กนะ ฉ่ำทั้งชาและนม ส่วนถ้วยใหญ่ๆนี้เราสั่งมาเป็นบิงซูฮาล์ฟโอริโอไมโลนะ ท็อปปิ้งแน่นๆคลายร้อนได้ดีมากในช่วงซัมเมอร์แบบนี้ ปิดท้ายด้วยชาตุยฮอกชาเย็นสูตรโบราณจากเบตงที่รสชาติเข้มมีเอกลักษณ์ ส่วนเน็ตตุ้มเย็นก็สดชื่นไม่แพ้กัน ร้านเปิดตั้งแต่ 10 โมงครึ่งถึง 3 ทุ่มนะ อยู่ในซอยก่อนถึงไฟแดงตรงฟุกเทียนเก่า เปิด map มาได้เลยหาไม่ยาก